กิ๊บโป่มฮ้อง แตกแซวๆเริ่มหลายแล้ว หลายขึ้นหลายขึ้น มันก็สิเริ่มฮ้องหว่างอาทิตย์ที่แล้วนะ มื้อคืนก็ฮ้องแตกแซวๆอยู่ แต่ข้อยบ่ได้ไต่มันคร้าน มันฮ้องอยู่ดินเขาเจ้าพู้นนะ ดินข้อยบ่มีนั่นเบิดเลย ฮ้องแตกแซวๆอยู่ ฮ้องขับที่กูเด่นอยู่ แต่ข้อยเซาแล้วบ่ได้ไปไต่แล้ว แต่มันแซ่บอยู่กิ๊บโป่มมาทอด ช่วงนี้ นี่ช่วงนี้แหละกิ๊บโป่มออก แตกโคบๆเลย ตัวละบาท ตัวละบาท เขาเขาเขาขายอยู่นำอั่น ตลาด ตัวละบาท นำนำตลาดก็ตัวละบาท คันเราไปไต่เอาจั่งซี้ก็ ได้อยู่ ไปก่นเอาก็ได้นะ เอาเสียมไปขุดเอายามยามยามกลางวัน ยามกลางวันนะ โอ้แต่กว่าสิได้แต่ละตัวนะ ใช้เวลาเป็น หลายนาที <laughs> จนกว่าสิขุดได้ มันอยู่เลิก บางตัวก็ สี่สิบห้าสิบ อือ ห้าสิบเซนนะ แต่แต่แต่บ่ถึงกับเมตรนะ บางตัวก็ลึกบางตัวก็บ่ลึกนะ มีฮอดอั่นขี้เข็บพู้นแหล้ว ขุดลงไปแดงจึ่งครึ่งอยู่ สมัยแต่กี้ว่าแต่เป็นเด็กน้อย ไปขุดเอา ขุดขี้โป่มนะ พายของ พายใส่ข้างหลังใส่คอ ถือเสียมนะ <laughs> ไปหาขุดเอาอยู่พู้น แต่คุมื้อนี้บ่บ่ได้แล้วคร้าน ไต่เอานะ ไต่เอาไวกว่า มันฮ้องหลายเมื่อคืน แตกอีหลีอยู่ กิ๊บโป่ม หม้องโอ่งข้อยอาบน้ำ ข้อยย่างลงมาลงมา ลืมปิดครัวนะปิดประตูครัว ข้อยเอา หม้อแบตลงมานำ ป๊าดฮ้องแตกอีหลี ฮ้อง สามสี่สี่หลุมนะสี่คุ้ย สามสี่ตัว ฮ้องป๊าด แยงไฟก็เห็นเด้ แยงไฟก็เห็นมันอยู่รูมันมอง มันแล่นออกมาจากรูมันเลยมันฮ้อง มันฮ้อง แต่ข้อยบ่ไต่คร้าน บ่อยาก หน่อยนะ มันก็หลายๆคืออยู่ ก็หลายๆนี่โอ้ยพอพอไต่อยู่ ขวดโค้กก็มีไต่ใส่ขวดโค้กเลย แต่มันน้อย มันคร้านแหน่ แต่ก็อยากนอนนำแหละเมื่อคืน เลยบ่สนแล้วขึ้นนอน ปิดประตูมิดซีรีส์แล้วก็ขึ้น ผ้าห่มคลุมหัวซื่อมันมาจากหนาวๆอยู่มื้อคืน อากาศเริ่มเย็น ข่าวเขาเจ้าว่าวันที่นี่สิบเจ็ด สิบเจ็ดคือยี่สิบเอ็ดคือยี่สิบสอง อันลมหนาวมา ฝนก็สิตกแหน่บ่ตกแหน่เมื่อคืนนี้